ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจโทพีรศักดิ์เจริญพันธ์นะครับ ช่องนี้นะครับช่อง YouTube นะครับผมทำขึ้นไว้เพื่อที่จะนำบทความความรู้ดีๆให้กับทุกๆท่านตลอดจนน้องๆที่อยากจะนำความรู้ตรงนี้เพื่อไปสอบเข้ากับ ไม่ว่าจะหลักสูตรต่างๆของตำรวจนะครับคนที่อยากจะเป็นตำรวจนะครับไม่ผิดหวังนะครับมาติดตามช่องนี้นะครับจะได้ทั้งความรู้สาระแนวข้อสอบนะครับผมจะพยายามหาแนวข้อสอบที่แปลกๆและที่ใช้ในการออกข้อสอบบ่อยๆมาไว้ในช่องนี้นะครับเพราะนั้นใครก็ตามนะครับที่อยากจะสอบตำรวจหรืออยากให้ลูกหลานเป็นตำรวจหรืออยากให้ญาติตำรวจนะครับสามารถเข้ามาติดตามช่อง YouTube ของพันตำรวจโทพีรศักดิ์หรือช่อง ติวสอบตำรวจฟรีกับป๋าตุ้ยช่องนี้ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะว่าการที่เราไปติวหลายๆที่บางครั้งก็ใช้เงินเยอะแต่ว่าป๋าตุ้ยนะครับหรือพันตำรวจโทพีรศักดิ์นี้นะครับ จะให้ความรู้ฟรีนะครับสำหรับน้องๆที่สนใจที่อยากจะเป็นตำรวจนะครับเพราะนั้นก็ไปหลายๆสำนักหลายๆสถานที่แล้วมาดูที่นี่ด้วยเอาไปประกอบกันนะครับจะได้ความรู้และแนวทางที่ถูกต้องนะครับแล้วการที่เราให้ความรู้ฟรีเนี่ยเราไม่กักอยู่แล้วและที่สำคัญเราไม่มีผลประโยชน์กับใคร ขอแค่ให้กำลังใจกับป๋าตุ้ยแล้วป๋าตุ้ยก็อยากจะให้กำลังใจกับน้องๆที่อยากจะเป็นตำรวจนะครับบางคนอยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาสเดินทางที่จะไปติวหรือบางคนอยู่ในฐานะที่ครอบครัวไม่มีเงินก็ไม่ไม่มีเงินที่จะไปติวเพราะฉะนั้นลองเข้ามาศึกษาเข้ามาดูแนวทางแล้วเข้ามาเรียนรู้ในช่อง YouTube ของป๋าตุ้ยนะครับรับรองว่าจะได้ความรู้เท่าเทียมกับคนที่ไปติวและที่สำคัญนะครับเราไม่มีผลประโยชน์ต่อกันแต่เราจะส่งเสริมกันจะให้ซึ่งกันและกันหวังว่าทุกคนจะช่วยแชร์แล้วติดตามบอกเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วป๋าเองก็มีความสุขเมื่อน้องๆที่เข้ามาติดตามแล้วสามารถไปถึงเป้าหมายได้ทุกๆคนขอทุกคนประสบความสำเร็จได้เป็นตำรวจ ดังที่ปรารถนาไว้นะครับสวัสดีครับ